เป็นจังได
โบตาอย่าบัง
มันใหญ่เขา
ไปเนี่ย
แม่ จ้า เป็น
อย่าหุบปากอีผากตำจีนมึงเลย
ลุกได้ เร็วลุกวะ
มึงสิกลับบ้านบ่
ลุกวะ
อย่าเสียงดังเด้อสูอย่าเสียงดัง
ลุก ลุกเลย ก็จะไม่ไหวเลยไหลไหลคุณนี้ไปคุณนี้ไป ลุกเลย
เก่งน้องฟ้า
ลุกขึ้นกูบอกให้ลุกขึ้นลุกขึ้นบ้าโอ๊ย
ใครไม่รู้แต่ว่าไม่ใครมาโอบ
สูบอกค่อยๆเนี่ยบอกค่อยๆเผาบอกค่อยๆเด้อเผา
เดี๋ยว เอากล้องเอากล้องออกเอากล้องออกเอากล้องออก
มึงแยกสังออย
อ๋อ ขอขึ้นเดี๋ยว ขอขึ้น
ตบตีหัวมัน
เดี๋ยวกูตีทิ้ง ลุกขึ้น
เอากล่องก่อนได้ไหม
ลุกขึ้นกูบอกให้ลุกขึ้น
เผาเอาอาหารไว้เบิ่งกูทายบ่ทันวะ <laughs> เอาไว้เมื่อกี้โบตาเสือกปิดกล่องกูอะ
มันกินมันกิน
เออเอาเลยเผาเอาเลย
เร็วกูบอกให้ลุกขึ้น
อุ้ยสู อุ้ยเหี้ย
เผาอย่าเสียงดังเด้อเดี๋ยวพูดอย่างนี้
หนามันฉ่ำ
อุ้ยทำไมแต่งหน้าฉ่ำจังเลย
ยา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  กูตบแขวมึงได้โบตาแขวมึงหล่นคือยาอีได้เท่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เชี่ยมึงเลือดมึงเลือดมึงมึงเลือด
สไตล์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 ตำรวจจับ
เผากูเศร้าไทยได้เผา
ตำรวจจับ
เผากูเศร้าไทยได้เผา กูเศร้าไทย